ตอนนี้ทีมงานเข้าไปตรวจสอบไปสำรวจพื้นที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มดูนะฮะโอ้โหอุปกรณ์นี่มาพร้อมจริงๆคือ
ว้าว
ไปสำรวจบริเวณบ้านหนองจานตั้งแต่จุดตัดป้อมของกองกำลังบูรพาริมถนนสีเพนไปจนถึงจุดวางรั้วลวดหนามเลยแล้วจุดที่กั้นสแลนดำด้านในเนี่ย500 เมตร เตรียมเดินสายไฟติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับคือตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่แล้วบางตัวแต่จะติดเพิ่มแล้วจะติดตลอดแนวเลยเพื่อป้องกันเขมรลักลอบเข้ามาแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเรามีภาพวงจรปิดเพื่อเป็นหลักฐานไว้ประจานเขมรต่อชาวโลกว่าเขาเกณฑ์คนมาทำอะไรบ้างนี่คือโอ้โหนี่จริงจังนะเนี่ยเอารถกระเช้ามาเลยแล้วก็ร้อยสายไฟนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
ระหว่างทีมงานกำลังติดตามความคืบหน้าเนี่ยก็มีเสียงประกาศเสียงตามสายนะครับทางฝั่งเขมรเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวคือผู้นำชุมชนฝั่งเขมรเชิญชวนชาวบ้านเขมรมาเตรียมทำบุญประเพณีแต่ไม่รู้ว่าตั้งใจมาทำบุญจริงๆหรือเป็นการเรียกระดมพลกันแน่ลองฟังบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่เขาประกาศเสียงตามสายตามแนวชายแดนนะฮะ
ដល់បងប្អូនជាពុទ្ធបរិស័ទយើងទេណាមានថ្ងៃនេះជាថ្ងៃមួយដែលយើងទាំងឡាយជាពុទ្ធបរិស័ទត្រូវកាន់បួសការកាន់
คือคนที่เขาฟังภาษาเขมรออกเขาบอกว่าอ๋อมาประกาศเตรียมให้มาร่วมทำบุญประเพณีแต่ที่ฝ่ายความมั่นคงเขาประเมินเนี่ยเขาก็ต้องคิดแบบที่มันลบที่สุดเอาไว้ก่อน
ค่ะ อืม
คือการมารวมคนและมาอ้างทำบุญประเพณีสมมุติว่า เกิดเคลื่อนตัวมาที่แนวหน้ามาประชิดรั้วลวดหนามเนี่ยวุ่นวายเหมือนกันนะ
ค่ะใช่ เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำงานกันอย่างเข้มข้นในระหว่างที่ชาวบ้านเองในพื้นที่เขาก็ส่งเสียงมาผ่านทางนักข่าวของอัมรินทร์ทีวีว่าถ้ามีรัฐบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อยากจะให้นายกอนุทินแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
ครับ